พลอย เฌอมาลย์ โพสต์ดราม่า ระบายถึง 25 ปีในวงการบันเทิง มันไม่ง่ายเลยจริงๆ
เบื่อไอ้ภาพไอ้ตัวร้ายอะอยากทำอะไรแปลกๆบ้าง
หุบปากไปเลยนะแพทยา
กำลังจะมีละครดราม่าออกมา2เรื่อง ของพลอย เฌอมาลย์ ทั้งเพลิงนาง และเลยา ภาคต่อของดอกส้มสีทอง แต่นักแสดงฝีมือดีอย่างพลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์ กลับถูกวิจารณ์ทำนองว่าเล่นได้แค่บทเดียว จนเจ้าตัวต้องขอโพสต์ระบายผ่าน Instagram ส่วนตัว พร้อมยังระบุด้วยว่าอาจจะไม่ขอรับบทดราม่าหนักๆอีกแล้ว ทุกคนก็มีสิทธิ์ออกความคิด แต่การที่มาอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ทำให้อยู่ทุกวันนี้ ในสายตาของคนมันอาจจะดูง่าย เพราะมันคือสิ่งที่พลอยถนัดอยู่แล้ว สิ่งที่พลอยทำมันไม่เคยง่ายสำหรับเราเลย เราทำได้และทำได้ดี แค่นี้ยังดีไม่พอเหรอเนี่ย ทำดีก็ไม่ชมกัน น้อยใจ คุณไม่ใช่นักแสดง เป็นแค่คนที่เก่งออกความคิดเห็น เก่งทางด้านวิจารณ์ อยากจะให้ลองคิดในมุมกลับ ให้คุณคนวิจารณ์มาเป็นนักแสดง พลอยเชื่อว่าคุณก็ทำไม่ได้อย่างพลอย งานของพลอยไม่เคยสบายนะจ๊ะ เป็นนักแสดงมา 25 ปี การรักษามาตรฐานของความสามารถของตนเองนั้น มันไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดกัน เราเป็นคนถูกเลือก เราจะทำหน้าที่ของเราให้ออกมาสมบูรณ์ที่สุด ถึงบทที่เราได้ถูกรับเลือก คนบางคนคิดได้แค่ว่ามันไม่แปลกใหม่ รับแต่บทเดิมๆ ลองคิดใหม่นะ ว่าทำไมบทประพันธ์ช่องถึงเลือกเรื่องขึ้นมาทำ และทำไมช่องและผู้จัดไม่เลือกนักแสดงท่านอื่น ทำไมเขาถึงเลือกเฌอมาลย์ เอาจริงๆ เราก็อยากรับบท comedy บ้าง แต่งานที่เข้ามา 99% ก็มีแต่บทดราม่า นี่แบบพลอยปฏิเสธไปเยอะแล้วนะ เพลิงนางและเลยาจะเป็น2เรื่องสุดท้ายที่จะทิ้งท้ายดราม่าหนักๆ พูดตรงๆ กลัวเส้นเลือดในสมองแตกตายสักวัน